แม่แอฟขาครับ
ค่ะ
comeback รอบนี้คือ
พี่แอฟไหม
<laughs> comeback รอบนี้ก็คือเราแบบจัดเต็มเลยรับละครต่อเนื่องเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีอีก
เออพี่แอฟ จริงป้า
ปีนี้รับรองคือแบบจะงานสนุกแบบว่าเต็มที่แล้วก็ครบทุกรสชาติ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามี คือพอปีใหม่วันปีใหม่โตแล้วเราก็แบบว่ามีเวลามากขึ้นใช่ไหมแม่
ก็จริงๆเวลามีมากขึ้นไหมก็นิดหน่อยค่ะก็คือเขาก็ดูแลตัวเองได้มากขึ้นเราก็เลยออกมาทำงานได้มากขึ้นแต่จริงๆก็ยังแบ่งเวลาดูแลลูกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ อ่า
อย่างเวลาเรารับละครแต่ละเรื่องเราต้องคำนึงถึงปีใหม่ยังไงบ้างว่าเขาจะดูไหมหรือว่ามันจะอะไรยังไง
ก็เป็นเรื่องของการจัดคิวค่ะ
ค่ะ แสดงว่า ปีใหม่ก็เข้าใจแม่ว่าเวลาแม่มาทำงานก็คือจะแบบว่าเต็มที่
เข้าใจ ค่ะเข้าใจค่ะเขาก็เข้าใจเมื่อเช้านี้จะมาบวงสรวงยังตื่นมาอวยพรแม่อยู่เลยค่ะ
อ้าว เขาบอกว่ายังไงพี่แอฟ
ก็ขอให้แบบว่าทุกอย่างแบบว่า ราบรื่นอะไรแบบเนี้ย
แล้วเรื่องอู้ อวยพรแม่แต่เช้าด้วย
อวยพรแม่แต่เช้าค่ะคือเขารู้ว่าเราเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดก็คือให้เขาเต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืมแล้วพี่อย่างงานทุกวันนี้ ปีใหม่ตามร้องตามไหมพี่แอฟ
อุ้ยเขาโตแล้วไม่ค่อยค่ะก็คืออัดไปเขาเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็เทคโนโลยีเนาะมันก็คือเราออกมาทำงานเขาก็วิดีโอคอลกับเราได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ แสดง
เขาก็เห็นว่าเราทำงาน
แสดงเขาคิดว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ใช่เขาคิดว่าเขาเป็นสาวแล้วนะ
<laughs> เหรอ
เขาดูละครหรือไหมครับพี่แอฟ
ไม่ได้ให้ดูค่ะ ปกติเป็นไม่ได้ให้ลูกดูละคร
อันนี้เป็นกฎเหล็กเลยป่ะพี่แอฟที่ไม่ให้ดูละครเลย
ใช่ค่ะใช่คือจะให้ดูเขาก็อาจจะเห็นเวลาแบบโฆษณา
เพราะว่าอะไร
teaser ละครอะไรพวกนั้น
ค่ะ
อันนี้คือทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะพี่แอฟ
และอย่างเวลาเรารับละครเราต้องคำนึงถึง
ก็นึกถึงลูก
ไหมว่าต้อง character ไหนที่จะแบบว่า
ก็ มันก็ไม่ค่อยมีผลค่ะจริงๆแล้วด้วยวิจารณญาณของเรามันก็ด้วยความเป็นตัวเราเราก็ไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องคำนึงเรื่องเหล่านั้นอยู่แล้วอะค่ะว่าอะไรที่มัน
ค่ะ
เราก็มีเส้นของเราอะ
อ่า พี่แอฟแต่ว่าพอโตในระดับหนึ่งปีใหม่ก็จะได้รู้ผลงานได้เห็นผลงานของพี่แอฟใช่ไหม
ได้รู้ในที่แม่อนุญาต
อ๋อเหรอ
ในขอบเขตที่แม่อนุญาตค่ะ
เหรอพี่
ค่ะเพราะทุกวันนี้ไม่ได้ให้เขาดูทีวีค่ะก็จะให้เขาดูเฉพาะสิ่งที่เราเลือกแล้วค่ะ
ค่ะ อืมอืม ต้องให้เขาโตแค่ไหนถึงจะได้เห็นผลงานของพี่แอฟครบถ้วน
เดี๋ยวให้แม่ค่อยๆนำเสนอในสิ่งที่เหมาะสมต่อไปละกัน
<laughs> อ๋อแสดงว่าพี่แอฟจะชูดว่าปีใหม่ มาเล่นเรื่องนี้นะอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วพอเรามาบวงสรวงนี้เขาอยากมาเล่นละครบ้างไหมครับ
เขาอยากมาเล่นละครไหม
เออก็ถ้าถามเขาเขาคงตอบว่าอยากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับเราอะถ้าเขาอยากเรา
เราให้ไหม
ถ้านิดๆหน่อยๆรับเชิญแบบที่เขาเคยทำในวันทองแบบนั้นได้ค่ะแต่ถ้าเต็มตัว
ค่ะ ค่ะ
เรียนหนังสือก่อนดีกว่าค่ะ
แสดงว่าคนที่จะต้องมาจีบ ผู้กำกับที่จะต้องมาจีบปีใหม่ต้องแบบว่า แม่แอฟไว้ใจเท่านั้น
อ๋อแน่นอนแน่นอนค่ะ
<laughs>
แล้วจริงอยากเอาลูกมาเล่นกับเรามะ
อย่าเลยลูก
ทำไมคิดเยอะจังเลยอะ
เป็นอุปสรรคใหญ่เหรอแม่
ไม่ลูกก็อาจจะไม่อยาก
อ๋อ เออ
อย่างเรื่องนี้ก็ นี่อย่างเรื่องนี้ก็คู่กับน้องนนท์
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้เรา ยิ่งดูแบบว่าอ่อนวัยไปทุกๆวันนะ
อ่อนวัยอ่อนวัยทุกวัน
เรื่องที่แล้วก็น้องต่อเรื่องนี้ก็น้องนนท์
อ๋อก็ดีเดี๋ยวต่อไปจะลดลงไป
แต่คนรู้สึกว่า
ว้า
เรื่อย
แต่คนอิจฉา อืม
ๆค่ะ ก็นั่นแหละค่ะที่อยากให้เป็น
<laughs>
<laughs> อยากให้คนอิจฉา
แม่
แม่พี่แอฟ
อ้าวก็แบบขอ happy บ้าง
อ๋อแต่ว่าพอได้เราได้ร่วมงานกับน้องๆรุ่นใหม่เรารู้สึก fresh สดชื่นยังไงบ้างพี่แอฟ
อ๋อใช่ค่ะแน่นอนที่สุดค่ะมันเป็น
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายด้วยกันเลยนะแต่ว่าถ่ายกับน้องๆท่านอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟรู้สึกว่าการอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่ามันก็ทำให้เรามีความสดชื่นมันก็จะเรียกว่าความสดชื่นไหมมันมีพลังงานแบบใหม่ๆอะค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนเราได้
ทำให้เราแบบเออ
reboot ตัวเองตลอด
ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงรู้สึกว่าเห็นในแง่มุมใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
อืมรู้สึกไงบ้างในรายการอย่างพี่หนุ่มชอบแซวว่าเด็กๆแบบว่าเออชื่นชอบเราเยอะแยะ
เป็นไอคอนเป็นขวัญใจหนุ่ม
เป็นขวัญใจจนหลายคนบอกว่า
หนุ่ม
ยังไงเอ๊ะสงสัยแล้วตรงนี้พี่แอฟเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะอย่าแซวมากเดี๋ยวเขากลัวเดี๋ยวเขาเกรงกลัวเดี๋ยวเขาไม่กล้าขึ้น
<laughs> ๆอืม
แต่ตั้งแต่แซวมานี่คือมีแต่เข้าใส่นะคะ
ไม่แต่ มีแต่เข้าใส่นะแม่
เพราะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเขาไม่กล้าเข้าไง
<laughs>
บอกพี่หนุ่มแบบทำเนียนๆไม่รู้ไม่เห็นเลยบ้างหรือเปล่า พี่หนุ่มมาชอบตะโกนปาก
พี่หนุ่มเก็บความลับพี่หนุ่มเก็บความลับได้เหรอ
ไม่ได้เลย
เขาเป็นคนทำโปใช่ไหมพี่แอฟ
เขาเชียร์เขาเชียร์พี่หนุ่มเขาน่ารักเขาแบบ
อ่า
เออเขาแบบก็เป็นอารมณ์พี่ชายอ่ะก็เชียร์สาวตลอด
กลัวคนเขา กลัวคนทางบ้านเข้าใจผิดไหมว่าเพราะเขายังแซวอย่างต่อเนื่อง
คนทางบ้านคือใครอะคะ
หมายถึงผู้แฟนคลับผู้ชม
นี่แหละ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วค่ะแอฟว่าแฟนคลับแอฟเข้าใจค่ะ
ค่ะ เออแต่
แต่ไม่ซีเรียสใช่ไหมกับการที่คนแซวว่าเออเป็นขวัญใจเด็ก
ขวัญใจหนุ่ม
ไม่ค่ะไม่ซีเรียสเป็นที่รักดีกว่าค่ะดีกว่า
ๆแล้วตอนนี้มีที่รักยังครับ
ค่ะ
ๆมีที่รักหรือยังคะ
มีที่รักไหมอะคะ
อ๋อมีเท่าที่เห็นนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
มีแค่นั้นเลย
มีเข้ามาไหมคะแม่ มี
ทุกวันนี้
แบบ
ทุกวันนี้ก็เจอแต่ตามงานแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ ก็จะมาแบบมาเป็นรูปแบบ เท่าที่เราได้เห็นกันใช่ไหมพี่แอฟ
ใช่ใช่
แต่เราก็ยังไม่ได้แบบ open เปิดอะไรให้ใคร
ค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะบอกแน่นอนค่ะ
แต่เห็นในรายการมีการทำนายดวง
ดูดวงหมอลักษณ์อะไรเงี้ยว่าถ้าเกิดมีคู่จะแบบเอ้ยมีเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยจะต้องโสด
ดูดวงหมอลักษณ์
โอ้
ตลอดไปเลยอะไรเงี้ยพี่แอฟยังไงฮะ
เครียดไหมพอเจอคำทำนายแบบนี้แม่
อ๋อจริงๆก็ค่อนข้างชินแล้วนะกับอาจารย์ <laughs> คืออาจารย์ลักษณ์ก็เจอกันมาทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอาจารย์ก็จะแบบคืออารมณ์เป็นห่วงด้วยแหละค่ะแอฟก็เข้าใจค่ะแล้วก็อาจารย์ก็เหมือนเริ่มแบบปิดประตูไปปิดประตูเรื่องความรักไปเรื่อยๆแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ยังแกล้งแซวอาจารย์ว่าอันนี้ดูดวงหรือว่าเป็นห่วงคะ <laughs> คือรู้อารมณ์อาจารย์เขาก็รักและห่วงอะ
อาจารย์ ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ แต่ความรู้สึกของพี่แอฟเป็นไปตามที่สิ่งที่อาจารย์พูดไหม
ทุกวันนี้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องโฟกัสจริงๆมันคือ
ปีใหม่
ลูกและงานแบบครอบครัวและงานแต่ถ้าเกิดอย่างอื่นมันจะมีเข้ามามีก็ดีไม่ดีก็อย่ามีก็แค่นั้นเองไม่ได้อะไรอะค่ะ
ค่ะ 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 อืม
เห็นแอฟถามย้อนกลับไปด้วยว่าตลอดชีวิตหรือเปล่า
สวยๆอย่างนี้ เรื่องโสดอะแม่
อ๋อ ก็ ถามอาจารย์หรือเปล่าเหรอ อาจารย์ก็พูดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ทันได้ถามเลย เราก็เอาแบบรับเฉพาะสิ่งที่แบบฟังแล้วมีความหวัง
โอเค
โยงไปแค่ส่วนหนึ่งนะ
นะ จ้า
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องการที่เขียนอวยพรให้คุณสงกรานต์ที่
ป่วยใช่ไหมคะอ่า
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นยังไงได้แบบสอบถามอาการอะไรกันบ้างไหมคะ
ได้อะไรนะคะโทษที
ได้สอบถามอาการทางคุณสงกรานต์บ้างไหมคะอัปเดตบ้างไหม
อ๋อค่ะก็มีคุยบ้างค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เจ็บหนักอะเนาะ
ดูเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
ดูเหมือนคนโฟกัสกับคำแบบ คำความเป็นห่วง
คำข้อความเป็นห่วงอันนั้น
อ๋อจริงๆก็คืออันนั้นปีใหม่เป็นการที่ปีใหม่เขียนถูกไหมคะค่ะแอฟก็เขียนด้วย
ค่ะ อ๋อ แล้วปีใหม่เขาห่วงคุณสงกรานต์ไหมคะ
ก็ห่วงค่ะแล้วก็คือก็ให้เขาตอนนั้นเขาก็แบบวิดีโอคอลกัน
ค่ะอ๋อก็อัปเดตกัน
ใช่
สองคนไป
ใช่ค่ะก็อัปเดตกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
อืมโอเคไหม
โอเค
โอเคนะคะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับแม่
รับ